สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูศิรินยาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตอนที่สองนะคะในเรื่องของการใช้ Google Workspace สำหรับนักเรียนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือไปดาวน์โหลดของตัว Google Chrome นะคะ Gmail ค่ะ Google Meet แล้วก็ Google Classroom นะคะ เมื่อนักเรียนได้ทั้ง สี่ แอปพลิเคชันนี้แล้วนะคะ นักเรียนลองไปเช็คอีเมลของตัวเองนะคะ ในตัว Gmail ค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ เข้าที่ Gmail ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนบัญชีเข้าใช้นะคะ ด้วยการกดคำว่า add another account นะคะ แล้วเลือก Google ค่ะ Continue เลยนะคะ จากนั้นพิมพ์อีเมลที่โรงเรียนให้เราไว้ค่ะ กดต่อไปนะคะ ตามด้วย password ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะ ระบบก็จะทำการขึ้นอีเมลของเราให้นะคะ ด้วยการตรวจสอบไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ ตรงวงกลมนะคะ จะขึ้นอักษรตัวแรกของชื่อนักเรียนนะคะ เราสามารถแตะที่ตัววงกลมได้นะคะ ก็จะขึ้นชื่อ Account ของเราให้ตรงนี้นะคะ ว่าเป็นแอดของโรงเรียนถูกต้องนะคะ จากนั้นในเมลค่ะ ก็จะมีการเชิญนักเรียนนะคะ เข้าร่วมชั้นเรียนหลายๆห้องเลยนะคะ นักเรียนก็สามารถกดเข้าไปที่อีเมลของตัวเองนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เชิญเข้าร่วมชั้นเรียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดตัวนี้นะคะ เข้าร่วมค่ะ เมื่อนักเรียนกดคำว่าเข้าร่วมแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นเมลของเรานะคะ ไปที่ Classroom นะคะนี่ค่ะ เราก็เข้ามาในสู่ห้องของ Google Workspace for Education แล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้คุณครูสร้างไว้เพื่อทดสอบ แล้วก็อัดคลิปสำหรับนักเรียนทุกคนเลยนะคะโอเคค่ะ เมื่อเราเข้าห้องเรียนมาแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเรามีภาระงานที่ต้องทำนะคะ เราเริ่มจากอันที่อยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะ ก็คือให้รายงานตัวนะคะ ด้วยการแตะที่ข้อความนะคะ จากนั้นเราก็ไปรายงานตัวตามที่คุณครูเขาต้องการกันค่ะ นั่นก็คือพิมพ์ในคอมเมนต์นะคะ เลขที่ของเราใช่ไหมคะ ตามด้วยชั้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นักเรียนต้องพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะ อันนี้คุณครูแค่สมมุติให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็กดสัญลักษณ์เพื่อส่งค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ แต่สำหรับงานใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณครูเขาให้เราทำเป็นภาระงานนะคะ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะคะ ลองกดเข้าไปดูก่อนได้ค่ะ ในภาระงานนะคะ คุณครูเขาก็จะเขียนว่าคุณครูให้ทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยส่งรูปสมุดที่จดบันทึกการเรียนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เราก็ต้องกลับมาดูว่าคุณครูเขาจะสอนผ่านทางแอปพลิเคชันตัวไหนนะคะ ซึ่งคุณครูเขาได้ให้ไว้แล้วนะคะว่าเรียนเวลา หกโมงเย็นใช่ไหมคะ ตามที่ลิงก์นี้เลยนะคะ เราก็สามารถแตะ ที่หน้าจอที่ข้อความของเรานะคะ แล้วก็คลิกเข้าที่ Meet นะคะ เพื่อเข้าเรียนของคุณครูนะคะ ตามวันเวลาที่คุณครูเขาเขียนไว้ให้นะคะ ซึ่งตัว Google Meet เนี่ยเขาจะไม่ให้เราเข้าก่อนเวลานะคะ นักเรียนจะต้องเข้าหลังจากที่คุณครูเข้าห้องแล้วเท่านั้น ดังนั้นระบบเนี่ยมันจะเซตเวลาตรงเป๊ะนะคะ จะมาก่อนล่วงหน้าเนี่ย ไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็เวลานักเรียนได้ลิงก์แล้วก็ขออดใจรอนิดนึงนะคะ รอประมาณสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีลูกแล้วค่อยกดเข้าห้องนะคะ ก็ไม่ถือว่าช้าจนเกินไปนะคะ โอเค ทีนี้เรามาลองสมมุติกันนะคะว่าวันอาทิตย์ผ่านไปแล้วเราเรียนเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เราจะต้องไปทำภาระงานที่หนึ่งก็คือการรายงานตัวว่านักเรียนเข้าเรียนจริงหรือเปล่านะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะว่าคุณครูจะให้เขียนบันทึกใช่ไหมคะ แล้วก็ถ่ายรูปบันทึกขึ้น วิธีการส่งงานผ่านทาง โทรศัพท์มือถือนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันใน iPad Tablet ก็ดีนะคะ ตัวเมนูของเขาอะค่ะ มันจะเลื่อนไปอยู่ข้างล่างก็คือตรงนี้นะคะ อ่า โอเค นักเรียนสามารถจำสัญลักษณ์ง่ายๆ ก็คือลักษณะของเขาเหมือนรูปภูเขาใช่ไหมลูก อืม โอเคค่ะ เราก็แตะที่ภูเขาหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้ค่ะ เขาก็จะให้เราเพิ่มงานของเรานะคะ นักเรียนกดไปที่คำว่า add attachment นะคะ หรือภาษาไทยน่าจะเป็นคำว่าเพิ่มงานเข้าไปนะคะ กดเครื่องหมายบวกก็ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ เขาจะให้เราเลือกหลายแหล่งข้อมูลมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive ก็ดีนะคะ Camera Scanner นะคะ Upload Photo เป็นลิงก์หรืออื่นๆก็ได้นะคะ ซึ่งคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนใช้อยู่ สอง ตัวก็คือตัวกล้องถ่ายรูปตัวนี้นะคะ สำหรับถ่ายภาพณเวลานั้นๆเลยนะคะ กับอันที่สองก็คือการ Upload Photo เนี่ย ซึ่งจะต้องเป็นรูปที่อยู่ในเครื่องของนักเรียนเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ โอเค แต่ตอนนี้เราจะถ่ายรูปสมุดส่งใช่ไหมคะ เราไปที่ Camera ค่ะ โอเค จากนั้นก็ถ่ายรูปหน้าหนังสือหรือสมุดที่เราต้องการส่งได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนะคะ ก็เลือก Use Photo ค่ะ ทีนี้เราต้องรอให้งานของเราโหลดให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ ถ้าแบบนี้งานเรายังไม่ขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งกดส่งนะคะ ถ้า ระบบขึ้นตัวนี้มาให้นะคะ ภาระงานของเราเห็นไหมคะ วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่เนี่ย เมื่อได้แบบนี้เท่านั้นนะคะ ถึงนักเรียนถึงจะกดส่งนะคะ หรือกดคำว่า turn in นะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนรูปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรายังไม่ได้เขียนชื่อตัวเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาก่อนที่นักเรียนจะส่งงานใดๆก็ตามนะคะ กรุณาเขียนชื่อลงในชิ้นงานที่นักเรียนจะถ่ายรูปส่งคุณครูทุกครั้งนะคะ ทั้งชื่อ ชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนกดภูเขาแบบหัวคว่ำลงนะคะ งานของเราก็ส่งไปถึงคุณครูเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้านักเรียนต้องการแก้ไขงานที่เราส่งไปแล้วว่า เอ๊ะ เราอาจจะยังทำไม่สวยหรือว่ามีข้อมูลที่ขาดหายไป หรือว่าเราถ่ายเบี้ยวอะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถมาแก้ได้ที่ไปที่ตัวภูเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นให้เรากดคำว่ายกเลิกการส่งค่ะ ระบบเขาก็จะถามยืนยันนะคะ ว่าเราต้องการยกเลิกจริงหรือเปล่านะคะ เราก็กดยกเลิกเลยค่ะทีนี้ค่ะนักเรียนคะ เราก็ไปกากบาทงานเดิมของเราทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อลบงานเดิมของเรานะคะ แล้วก็ทำการส่งงานใหม่ด้วยการกดเครื่องหมายบวกค่ะ เลือกคาเมล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะอย่าลืมนะคะ ต้องรอให้เอกสารดาวน์โหลดจนเสร็จสิ้นนะคะ ให้ปรากฏอยู่บนงานของเราก่อนเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ กด Turn in ส่งได้เลยค่ะ ยืนยันการส่งอีกรอบนึงนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการส่งงานแล้วค่ะ แต่ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าหนูส่งงานเนี่ย มีงานค้างอื่นอีกหรือไม่นะคะ นักเรียนสามารถกลับมาที่หน้า Stream ได้นะคะตัวหน้า Stream เนี่ยจะเป็นหน้าประกาศงานทุกอย่างของคุณครูแต่ละวิชาเลยนะคะ หรืองานใดๆก็ตามที่เราต้องทำส่งอยู่ในหน้า Classwork ค่ะ ก็จะมีภาระงานต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวหน้า People นะคะ หน้าผู้คนเนี่ยก็จะมีรูปคุณครูนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมชั้นนะคะ ซึ่งห้องนี้คุณครูสร้างไว้เพื่อทำคลิปอย่างเดียว ก็เลยไม่มีเพื่อนของเรานะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคะ เราไปดูคำว่า Classwork กันอีกนิดนึงนะคะจากนั้นในหน้า Classwork เนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์รูปคนเหมือนเป็นอยู่ในรูปภาพใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราแตะหนึ่งครั้งค่ะ ในหน้านี้จะปรากฏข้อมูลของเราทั้งหมดทุกชิ้นงานว่าเราได้ทำอันไหนไปแล้วบ้างนะคะ ถ้าเราส่งแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นบอกว่าส่งแล้วหรือ turn in นะคะ แต่ถ้ามีงานอ่ะก็จะเขียนว่ามอบหมายแล้วนะคะ แต่ถ้างานชิ้นไหนนักเรียนมีกำหนดเวลาส่งแล้วเราส่งช้าเขาก็จะขึ้นว่าเราส่งช้าเหมือนกันนะคะ หรือไม่ได้ทำ มันก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงให้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการใช้ Google Classroom ในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้ายังไง คุณครูจะลองทำคลิป Google Meet มาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วรอติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ